ออกมาจากเรือนจำเนี่ยคิดเลยไหมว่าสิ่งเนี้ยจะไม่ทำอีกแล้ว อยากจะให้ฝากตรงนี้ถึงเยาวรุ่นหน่อยเยาวรุ่นที่ฟังอยู่ค่ะตอนนี้
จริงๆ คิดมานานแล้วสิ่งที่จะไม่ทำเนี่ยคือแน่นอนอย่าไปทำผิดกฎหมายฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่เรื่องยาเสพติดนะทุกอย่างที่มันผิดกฎหมาย อย่าไปทำแล้วก็อะไรผิดศีลธรรม
ค่ะ
ผิดทำนองคองธรรมอย่าไปทำนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตเราพังพินาศแล้วก็ การดำเนินชีวิตต่างๆ มันถ้าเข้าไปในเรือนจำแล้วอ่ะมันเสียอนาคต เสียโอกาสอะไรอีกเยอะ แล้วก็ในเรือนจำไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่ ไม่ใช่สถานที่ที่สบายนะฮะทุกอย่างถูกจำกัดหมดทุกด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับ อย่าประมาทแล้วก็อย่ามองผิดเป็นถูก ผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็อยากจะให้ดูชีวิตผมเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าจะต้องต่อสู้แล้วก็ผ่านแล้วก็ชดใช้อะไรมาบ้างสูญเสียอะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็อยากจะฝากฮะให้ทุกคน ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากๆ อย่าไปทำผิดกฎหมายเลยครับครับ
นะเนี่ยจาก daddy นะ
เตือนใจนะ
โอ้